นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องยอดรักของคนเถื่อนตอนที่7คุณจิรภาว่ายังไงบ้างล่ะลูก เมื่อเห็นลูกสาวเดินกลับเข้าห้องพักมา จึงรีบเอ่ยถามทันที ด้วยความเป็นห่วง กรกนกรีบยิ้มรับมารดา ปกปิดใบหน้าอันซีดเผือด เพื่อไม่ให้มารดาของเธอเป็นห่วง ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่ คุณท่านแค่อยากให้แก้วไปช่วยงานที่บริษัทนะจ๊ะ เธอปลดคำโต ทำท่าทำทางเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมล่ะ บริษัทของเขาไม่มีคนเหรอ คงงั้นมั้งคะ บอกแล้วก็รีบกลบเกลื่อนด้วยการหยิบผ้าขนหนูเดินเข้าห้องน้ำ มารดาจะได้ไม่เห็นความจริงที่ปกปิดอยู่ ซึ่งมันยังเต็มไปด้วยหลากหลายความรู้สึก ทั้งหวาดกลัว ทั้งเสียใจแต่ไม่สามารถจะแสดงมันออกมาได้ เพราะไม่อยากให้มารดาเป็นห่วง สาวน้อยนั่งลงบนพื้นห้องน้ำแคบๆ ปล่อยให้น้ำจากก๊อกไหล เพื่อปิดเสียงที่อาจจะสะอึกสะอื้นออกมา หลุดรอดให้มารดาได้ยิน ขณะนั้นภาพความทรงจำที่ห้องทำงานก็ไหลย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจของเธอซ้ำๆ อย่างไม่มีวันจางหายไปได้ง่ายๆ คุณท่านอยากให้แก้วช่วยอะไรคะ แก้วยินดีจะช่วย เธอสัญญาแล้วนะ เมื่อเธอรับคำ คุณท่านก็บอกความต้องการออกมา ฉันต้องการให้เธอไปพบกับนายทุนคนนั้น เพราะเขาต้องการเธอ และเขาจะยอมช่วยเรา คำพูดนั้นมันฟังดูง่าย และเธอก็ไม่ได้โง่มากพอที่จะไม่เข้าใจว่ามันต้องแลกกับอะไร เมื่อเห็นเธอทำท่าตกใจ นางจิรภาจึงรีบทวงบุญคุณ เธอสัญญากับฉันแล้วนะ ว่าจะช่วยฉัน อีกอย่างก็เห็นกับที่คุณขจรเขาส่งเธอร่ำเรียนจนจบ เธอก็น่าจะช่วยเรา เห็นใจครอบครัวที่มีบุญคุณต่อเธอ และนี่คือสิ่งที่เธอปฏิเสธไม่ได้ ทั้งบุญคุณที่ท่วมหัวและคำสัญญาที่เธอเป็นฝ่ายเสนอจะช่วยเหลือ โดยไม่คิดอะไรก่อนหน้านี้ และไม่คิดเลยว่าคำพูดนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายเธอเช่นนี้ เพราะอะไรคะ ทำไมถึงต้องเป็นแก้ว เธอถามเสียงสั่น ฉันจะไปรู้เหรอ แต่เมื่อวานเขามาที่นี่แล้วเขาก็เห็นเธอโดยบังเอิญ และเขาก็เสนอออกมาด้วยตัวเองว่าเขาต้องการเธอ และถ้าเธอไม่ไปหาเขา เขาก็จะไม่ช่วยเรา จิรภารีบบีบมือเธอเพื่อขอร้องอีกหน ช่วยฉันเถอะนะแก้ว เราไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่รู้ผีห่าซาตานตนใด มันทำให้เธอเอ่ยคำนั้นออกมา แต่แก้วก็มีข้อแม้เหมือนกัน และแก้วก็อยากให้คุณท่านสัญญากับแก้ว เธอจ้องตาสาวใหญ่ที่อ้างบุญคุณ อะไรเล่า อะไรที่เธออยากให้ฉันสัญญา เมื่อคำนั้นหลุดปากออกมาเธอจึงหมายมาด ถึงต้องต่อรองออกไป แก้วต้องการอิสระ แก้วอยากมีชีวิตของแก้ว แก้วจะพาแม่ออกไปตามทางของเรา แล้วจะไม่มีบุญคุณอะไรต่อกันอีก ได้สิ ได้ ฉันยอมทั้งหมด ฉันยอมทั้งหมดเลย ขอให้เธอทำตามสัญญาที่เธอให้ไว้ก็พอ จบคำพูดของจิรภา เธอก็วิสาสะเปิดคอมพิวเตอร์ของคุณขจร และร่างสัญญาออกมา ปริ้นใบสัญญาที่ผูกขาดนั้นทั้งหมดก่อนที่เธอจะส่งให้คุณนายเซ็นกำกับ ก่อนที่เธอจะจรดปลายปากกาลงไปเช่นกัน ทั้งหมดนี้ที่เธอคิดทำขึ้นมา ก็ด้วยเพราะเธอคิดอยากจะหลุดพ้นจากตระกูลของคนใจร้าย หลังจากขาดประมุขของบ้านที่แสนใจดีไป สัญญาถูกเก็บไว้คนละฉบับพร้อมกับความกลัวและความหวัง เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่นั้นมันจะเลวร้ายและน่ากลัวขนาดไหน แต่เธอต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันเพื่อแม่และเพื่ออิสระที่เธอใฝ่หามันมาเป็นของเธอกับแม่ หญิงสาวปาดน้ำตาที่เอ่อคลอดวงตาออกและสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะทำทุกอย่างให้เป็นปกติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อที่มารดาจะได้ไม่ห่วงเธอ หญิงสาวพยายามทำทุกอย่างให้เป็นปกติที่สุด ทั้งที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอก้มลงมองกระดาษที่อยู่ในมือหลายครั้งหลายครา ทั้งที่อยู่เวลา ที่เธอจะต้องไปขึ้นเตียง ประหาร เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใครและเธอยังหวาดกลัว พี่แก้ว วันนี้เป็นอะไรไปคะ ดูหน้าซีดๆ รุ่นน้องที่ทำหน้าที่ฟรอนต์ถามเธอด้วยความเป็นห่วง กรกนกรีบเงยหน้าขึ้นมอง แล้วยิ้มอย่างซีดเซียวให้ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เมื่อคืนพี่นอนไม่ค่อยหลับ เมื่อพูดแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมา สวัสดีค่ะคุณศรีหราช รุ่นน้องของเธอเอ่ย พร้อมไหว้อย่างนอบน้อม ทำให้กรกนกรีบหันมาทางเขาและยิ้มอย่างสุภาพเช่นกัน เธอยกมือไหว้เขาอย่างสุภาพ เมื่อเขารับไหว้ดวงตาคมก็จ้องมองสีหน้าอันซีดเซียว น่าละ เขาได้ยิน บทสนทนาเมื่อครู่ และเขาก็เห็นแล้วด้วยว่าเธอกำลังหน้าซีดจริงๆ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คำถามจากปากได้รูปเอ่ยออกมา ทำให้กรกนกยิ้มอย่างซีดเซียวโดยไม่ต้องคาดเดาว่าเขาคงได้ยิน ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันแค่นอนน้อย เขาเผลอเพ่งมอง มือหนาเชยคางเธอขึ้นอย่างพินิจ ทำให้หลายสายตามองมาด้วยความตกใจและคนแปลกใจ แม้แต่ตัวของเธอเองก็เช่นกัน มันทำให้หญิงสาวหน้าซีด รีบผละถอยหลังและก้มหน้าทันที เพียงเพราะรู้ว่ามันไม่ควรเกิดขึ้น และมันเป็นการเสียมารยาท แต่เขากลับไม่เอ่ยอะไรออกมาถึงเรื่องนี้ นอกจากจะถามหาปองพล ซึ่งคนที่ตอบคือรุ่นน้องของเธอนั่นเอง เขาพยักหน้ารับทราบ หันมามองกรกนกเพียงเล็กน้อยก่อนจะเดินจากไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน หญิงสาวเลิกงานตามปกติ เธอยกโทรศัพท์ออกมาโทรหามารดา โกหกแม่ว่าเธอต้องไปช่วยงานให้บริษัทของคุณขจร ทั้งที่เธอกำลังไปหานายทุนที่เขาบอกว่าต้องการเธอ แม้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เธอไม่สนเรื่องนั้น เพราะเขาอาจเป็นตาแก่พุงพลุ้ยที่ต้องการผู้หญิงมาเพื่อบำบัดความใคร่เพียงชั่วคราว หรือแค่ผู้ชายที่ใจร้ายซาดิสที่เห็นผู้หญิงเป็นแค่ที่ระบายความใคร่ หรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่เธอรอเธออยู่ตรงหน้า เธอจะอดทนเก็บความกลัวเอาไว้ด้วยความหวังคือ การที่เธอจะได้หลุดพ้นจากคำว่าบุญคุณท่วมหัว กระดาษเล็ก ถูกนำมาเปิดอีกครั้งก่อนที่เธอจะโบกแท็กซี่ให้ไปส่งยังจุดหมายปลายทาง ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง นั่งรถเพียงไม่นานเธอก็เดินมาถึงแผนกต้อนรับ หญิงสาวหน้าตาสดใสไหว้เธออย่างสุภาพก่อนจะส่งกุญแจให้เธอ และพาเธอไปยังลิฟต์ และบอกห้องพักของคนที่เธออยากจะพบ เธอไม่ได้สนใจว่าที่นี่จะหรูหรามากแค่ไหน นอกจากหัวใจที่กำลังหวาดหวั่น หญิงสาวคนงามเปิดประตูห้องพัก และค่อยๆขยับเข้าไปในห้อง ก่อนกนกก้าวเข้ามาในห้องพักที่ดูหรูหรานั่น ห้องพักนี้มีเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง หญิงสาววางกระเป๋าลงที่โซฟา แล้วค่อยๆสำรวจชั้นนี้ด้วยความทึ่ง ก่อนที่เธอจะนั่งลงที่โซฟาตัวยาว ด้วยความหวาดหวั่น เพียงไม่นานเธอก็ได้พบกับเจ้าของห้องที่ทำให้เธอตกใจพลางคลางเรียกชื่อเขา คุณสิงห์ จบแล้วนะคะ ยอดรักของคนเถื่อน ตอนที่ 7 เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ ใครถามว่ามีกี่ตอนก็เหมือนเดิมนะคะ ตาไม่ทราบหรอกค่ะ เพราะว่าตายังเขียนอยู่เนาะ มีเวลาเท่าไหร่ก็เขียนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตาไม่ได้แต่งเอาไว้ก่อนเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ